ตอนที่ สี่ร้อยเก้า ออกจะเกินไป เหยาฮุยเฉินพยักหน้ารับพร้อมเผยยิ้ม ข้าก็อยู่หุบเขาโอสถมานานแล้ว ได้เวลาออกไปท่องโลกบ้างเสียที ผู้อาวุโสคิดเปิดปากกล่าวอะไรออก ทว่ากลับโดนเหยาฮุยเฉินโบกมือใส่ ตาเฒ่าของกองกำลังอื่นเองก็คงไม่อาจนั่งเฉยยามได้ทราบเรื่องร้านต้นตำรับ เหยาฮุยเฉินกล่าวบอก ข้าเองก็ไม่คิดพลาดเรื่องนี้ ผู้อาวุโสที่สามไม่นึกแปลกใจที่เหยาฮุยเฉินตัดสินใจเช่นนี้ เขาเพียงแต่ถอนหายใจ ข่าวลือเรื่องโบราณสถานที่เปิดออกเมื่อไม่นานมานี้ ยังไม่อาจกระตุ้นความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของทวีปเทียหลันได้เพียงนี้ จักรวรรดิเทียนชิง นครจิ้วเหยาจะกลายเป็นที่สนใจของทั้งทวีปเทียนหลันเป็นแน่ ผู้อาวุโสใหญ่เผยยิ้ม ไม่ทราบว่าจี้อู้หุยจะเผยท่าทีเช่นไรยามได้ทราบ น่าสนใจนัก ผู้อาวุโสใหญ่และจี้อู้หุยคล้ายรู้จักกัน เช่นนั้นเขาจึงกล่าวออกได้ทว่าผู้อาวุโสใหญ่ไม่ทราบ จี้อู้หุยได้มองไปไกลกว่านั้นแล้ว กล่าวถึงเรื่องนี้ เจ้าสำนัก ท่านจะทำอย่างไรกับยาวิเศษเหล่านี้กัน ผู้อาวุโสที่สามเอ่ยคำถาม เขาคือผู้ที่เพิ่งกลับมาเพราะภารกิจต่อเนื่อง ซื้อหาสินค้าเหล่านี้และนำกลับนำไปเก็บไว้ในคลังโอสถ พูดกล่าวไว้ภายหลัง เหยาฮุยเฉินโบกมือเสมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผู้อาวุโสที่สามนิ่งค้าง ท่าทีเช่นนี้ออกจะเกินไป หากทราบแต่แรกเขาคงไม่พยายามหนักหนา ซื้อหายาเหล่านี้มามากมาย ร้านต้นตำรับเมื่อระยะเวลาเล่นเกมของเล่าไปและจี้อู้หุยสิ้นสุดลง ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งจึงมาเยือน เป็นคณะสามคนของปู้ลิเกอร์ เล่าไป องค์เหนือหัว เถ้าแก่ พี่ซือหยาน อรุณสวัสดิ์ คนทั้งสามกล่าวทักทาย พบเจอพวกเจ้าทั้งสามอีกแล้ว เล่าไปเผยยิ้มลับ พวกเจ้ามาเยือนร้านกันทุกวันเลยหรือ จี้อู้หุยเผยยิ้ม เอ่ยถาม เช่นนั้นขอรับ ปู้ลิเกอร์พยักหน้ารับ อย่างไรแล้วพวกเราก็ว่าง และที่นี่ก็ดี เล่นเกมอยู่ร้านต้นตำรับดีกว่าฝึกฝนอยู่ที่บ้านเป็นไหนๆ ไม่เพียงแต่สนุกที่ได้รับเพิ่มเติมคือความเร็วการฝึกฝนที่มากกว่า เป็นตามเขากล่าว ปู้ชี่อี้และเจี้ยงเชิงหวินพยักหน้ารับเห็นพ้อง อิจฉาพวกเจ้านัก จี้อู้หุยอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ฮึ ปู้ลิเกอร์เผยท่าทีสับสน ไม่มีอะไร จี้อู้หุยยิ้มตอบพลางส่ายศีรษะก่อนจะกล่าว วันนี้ร้านเถ้าแก่มีสินค้ามาใหม่ พวกเจ้าต้องสนใจเป็นแน่ กลับกัน เล่าไป ทราบแล้ว ถัดจากนั้นคนทั้งสองจึงออกไปจากร้าน สินค้าใหม่ ทั้งสามต่างหันมองรอบร้านต้นตำรับ ไม่ช้าจึงได้พบเห็นสิ่งแปลกใหม่ ชั้นวางที่เคยว่างเปล่า ยามนี้ปรากฏสิ่งที่คล้ายคลึงก้อนผลึกแก้วจำนวนมาก พวกเขาต่างเผยประกายในดวงตา พี่ซือหยาน นี่สินค้าใหม่หรือ ปู้ชื่ออี้เข้าไปสอบถาม เหยาซือหยานที่อยู่ด้านหลังโต๊ะพยักหน้ารับ ถูกต้องแล้ว เป็นโทรศัพท์วิเศษ คิดเสียว่ามันเป็นอาวุธวิญญาณที่พิเศษอย่างหนึ่งก็ได้ อาวุธวิญญาณที่พิเศษ ดวงตาปู้ลิเกอร์เป็นประกาย เขาอดไม่ได้ที่จะก้าวเดินไปพร้อมกับปู้ชื่ออี้ พี่หญิงเร่งรีบชม ได้ อย่าดึงข้าจะได้ไหม ปู้ชื่ออี้เผยเสียงอับจนต่อนิสัยของน้องชาย คล้ายมีโทรศัพท์วิเศษมากมายนัก น่าจะไม่มีข้อจำกัดการซื้อ ไม่ต้องรีบร้อน เจี้ยงเชิงหวินเผยยิ้ม กระนั้นเจี้ยงเชิงหวินก็เร่งฝีเท้า เดินตามไม่ห่างปู้ลิเกอร์ ไม่ช้าคนทั้งสามจึงมาหยุดตรงหน้าชั้นวางโทรศัพท์วิเศษ ตอนที่ สี่ร้อยสิบ สายตาที่ดี หนึ่งร้อยผลึกวิญญาณถูกเพียงนี้ ปู้ลิเกอร์แทบไม่เชื่อยามได้เห็นราคา หนึ่งร้อยผลึกวิญญาณไม่ใช่ว่าถูกอยู่แล้ว ปู้ชื่ออี้หันสายตามองทางปู้ลิเกอร์ อย่าได้คิดว่าผู้ฝึกตนในโลกใบนี้เป็นดั่งเช่นเจ้า พบเห็นปู้ชื่ออี้ทำท่าทีสอนสั่ง ปู้ลิเกอร์จึงต้องเร่งร้อนรีบเปลี่ยนเรื่อง พี่หญิงซื้อให้ข้าสักเครื่องแล้ว ปู้ลิเกอร์แทบอดใจรอไม่ไหวจึงคว้าโทรศัพท์วิเศษขึ้นมาในมือ เถ้าแก่มีกฎหนึ่งคนซื้อได้เพียงหนึ่งเครื่อง ปู้ชื่ออี้กล่าวตอบ สอบถามวิธีการใช้งานกับพี่ซือหยานก่อนจะดีกว่า เจี้ยงเชิงหวินเผยยิ้ม ถัดจากนั้นคนทั้งสามจึงไปยืนหน้าโต๊ะรับเงิน พี่ซือหยานโทรศัพท์วิเศษนี้ใช้งานยังไง ปู้ชื่ออี้กล่าวถาม ก่อนอื่นคือเปิดใช้งานกระบวนการนี้ยังยืนยันตัวตนผู้ใช้งานด้วย เหยาซือหยานเผยยิ้ม เมื่อเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วก็จะพบกับหน้าหลัก เหยาซือหยานกล่าวบอกอย่างถี่ถ้วน คนทั้งสามรับฟังอย่างตั้งใจ รู้สึกว่านี่คล้ายคลึงกับเกมเสมือนจริงเลย ปูลิเกอร์กล่าวคำออก แม้ว่าไม่มีระบบเสมือนจริงก็เถอะนะ หลังครุ่นคิดเจี้ยงเจิงหวินและคณะจึงรู้สึกว่าคำของปูลิเกอร์ค่อนข้างจริง เหมือนจะเป็นดั่งเจ้ากล่าว เหยาซือหยานพยักหน้ารับ กล่าวไปแล้ว พี่ซือหยานไม่ใช่บอกว่าต้องโหลดแอปพลิเคชันใช้งานเพิ่มเติมหรือ เจี้ยงเชิงหวินเอ่ยถาม ถูกต้อง เหยาซือหยานชี้ไปยังร้านค้าแอปพลิเคชันจำลอง สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ ตอนนี้มีเพียงแค่หนึ่ง ได้ยินจากเถ้าแก่ว่าภายหน้าจะมีมากกว่านี้ คนทั้งสามจึงเปิดร้านค้าแอปพลิเคชัน เหยาซือหยานบอกกล่าว แน่นอนว่าที่พบเห็นย่อมมีเพียงหนึ่ง นั่นก็คือกระดานสนทนา เห็นไอคอนตรงนี้ใช่ไหม กดสัมผัสเพื่อดาวน์โหลด ข้อความปรากฏดาวน์โหลดกระดานสนทนา มีค่าใช้จ่ายสิบผลึกวิญญาณ ดำเนินการต่อหรือไม่ คนทั้งสามนิ่งค้าง เรื่องราวเช่นนี้คล้ายจะคุ้นเคย ปู้ชื่ออี้รู้สึกประหลาดใจ พอคิดให้ดี ปู้ลิเกอร์หันมองทางเครื่องทำน้ำร้อน พี่หญิงคิดว่านี่คล้ายกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือไม่ ใช่ ปู้ชื่ออี้พยักหน้ารับ เจี้ยงเชิงหวินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ สมกับเป็นเถ้าแก่ กล่าวคำกันจบ ทั้งสามจึงเริ่มทำความเข้าใจกับกระดานสนทนา ลั่วฉวนที่อยู่นอกร้านได้ยินคำกล่าวทั้งสิ้น กระทั่งว่าจดจำคำของคนทั้งสามมาไว้ในใจ หากต้องการใช้งานกระดานสนทนา ก่อนอื่นก็ต้องลงทะเบียนผู้ใช้งาน เหยาซือหยานเอ่ยคำขึ้น ตรงนี้ เหยาซือหยานนำเอาโทรศัพท์วิเศษของนางออกมา ชี้ให้เห็น หือ เสมียนต้นตำรับ พี่ซือหยานงั้นหรือ ปู้ชื่ออี้ชะงักไปครู่ เถ้าแก่กล่าวว่าให้ใช้นามแฝง เลือกอะไรก็ได้ตามใจชอบ เหยาซือหยานอธิบายตอบ ก็ดีนี่ ผู้ลิเกอร์และเจี้ยงเชิงหวินต่างเผยดวงตาเป็นประกาย คาดเดาได้ว่าทั้งสองมีความคิดอะไรแปลกใหม่เป็นแน่ แต่อย่าได้ตั้งชื่อจนเลยเถิด ไม่งั้นไม่ทราบแล้วว่าใครเป็นใคร เหยาซือหยานกล่าวเตือน ไม่เอานะพี่ซือหยาน พวกเราย่อมทราบ ผู้ลิเกอร์โบกมือปฏิเสธความคิด เลือกชื่อได้แล้ว ผู้คนต่างมองหน้าจอโทรศัพท์วิเศษในมือของเขาด้วยความสงสัย ที่บนหน้าจอปรากฏคำ ลูกค้าประจำร้านต้นตำรับประดับไว้อย่างชวนต้องตา ตอนที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด ต้องการติดตามเถ้าแก่ นี่มันนามอะไรกันเนี่ย ปู้ชื่ออี้มุมปากกระตุก นางเกิดความรู้สึกต่อต้านชื่อนี้ พี่หญิงลืมเลือนไปแล้วหรือว่าข้าคือลูกค้าคนแรกของร้านเถ้าแก่นะ ปูลิเกอร์เผยคำอย่างภาคภูมิใจ ตัวเขาภาคภูมิเรื่องได้เป็นลูกค้าคนแรกของร้านต้นตำรับเป็นอย่างยิ่ง ทราบนั้นทราบ แต่เจ้าอย่าได้เลือกใช้นามเช่นนี้ ปู้ชื่ออี้ใช้มือกุมหน้าผาก นางค่อยรู้สึกตอนนี้ว่าน้องชายของนางนับวันยิ่งหลุดเส้นทาง ท้ายที่สุดแล้วภายใต้แรงคัดค้านของปู้ชื่ออี้ ปูลิเกอร์จึงอดใช้นามแฝงนั้นไป แต่แทนที่ด้วยปูลิเกอร์ลูกค้าหมายเลขหนึ่ง แม้ยังดูแปลกไปบ้าง แต่ก็ถือว่าดีกว่าก่อนหน้านี้ ปู้ชื่ออี้ใช้นามจริงของนางเป็นนามแฝง เจียงเชิงหวินเลือกใช้นามแฝงว่านายน้อยตระกูลเจียง เจียงเชิงหวิน เจียงเชิงหวิน นามแฝงนี้ยาวและร้ายกาจ ปูลิเกอร์ถอนหายใจกับตนเอง ฮ่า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  นามข้าดีใช่ไหมล่ะ เจ้าเป็นลูกค้าคนแรกก็ใช่ แต่ชื่อของข้าเหนือกว่า เจียงเชิงหวินยกยิ้มที่มุมปากตอบรับ คนทั้งสองคล้ายคู่หูตัวป่วนขึ้นไปทุกวัน หือ กล่าวไปแล้ว เถ้าแก่มีโทรศัพท์พิเศษหรือไม่ ปู้ชื่ออี้พลันนึกอะไรขึ้นมาได้จึงกล่าวถาม มี เหยาซือหยานพยักหน้ารับ เถ้าแก่ก็ใช้ด้วย นามแฝงว่าอะไรกัน เจี้ยงเชิงหวินและปูลิเกอร์หยุดโต้เถียงกันพร้อมเอ่ยถามด้วยความสงสัย เถ้าแก่ต้นตำรับ เหยาซือหยานยิ้มรับ คนทั้งสามนิ่งเงียบใส่ เมื่อดึงสติได้ปู้ชื่ออี้จึงเผยยิ้ม พี่ซือหยาน นามแฝงพวกท่านทั้งสองคล้ายกันเกินไปแล้ว เหยาซือหยานยิ้มตอบ กระดานสนทนามีระบบติดตามต้องการติดตามเถ้าแก่หรือไม่ แน่นอน ปู้ชื่ออี้พยักหน้ารับ ข้าเองก็ด้วย ข้าด้วย ไม่ช้าคนทั้งสามจึงกดติดตามกันเรียบร้อย แน่นอนว่าทั้งสี่คนภายในร้านยังไม่ลืมกดติดตามกันและกัน กดติดตามแล้วทำอะไรต่อได้ ปูลิเกอร์เอ่ยถาม จะได้เห็นว่าคนที่ติดตามโพสต์อะไรใหม่บ้าง เหยาซือหยานคิดไปครู่จึงกล่าวตอบ โพสต์มันคืออะไร ปูลิเกอร์เผยความสงสัย ปู้ชื่ออี้และเจี้ยงเชิงหวินต่างก็สงสัยเช่นเดียวกัน ข้ายังไม่ทราบแต่กระดานสนทนาอธิบายไว้แบบนั้น เหยาซือหยานยิ้มรับ เถ้าแก่น่าจะอธิบายได้ ไม่น่ามีอะไรต้องกังวล ปู้ชื่ออี้เผยคำ ลั่วฉวนยังคงนอนอาบแดดอยู่ และขณะนี้เองที่ปรากฏเสียงแจ้งเตือนหลายครั้งดังจากโทรศัพท์วิเศษ ปู้ลี่เกอร์ ลูกค้าหมายเลขหนึ่งส่งคำขอติดตามท่าน ปู้ชื่ออี้ส่งคำขอติดตามท่าน นายน้อยแห่งตระกูลเจี้ยงส่งคำขอติดตามท่าน เสียงแจ้งเตือนดังทั้งสิ้นสามครั้ง ลั่วฉวนไม่ตอบสนองมากความ ทว่าภายในกำลังยินดี ช่วงบ่าย คณะคนของเว่ยฉิงจูและโจ้วฮู่ต่างมาเยือนร้านเหมือนกัน แน่นอนว่ารวมถึงจางอี้ด้วย กว่าสิบคนเข้าร้านกลายเป็นภายในร้านมีชีวิตชีวาขึ้นโดยทันที มีสินค้าใหม่อีกแล้ว เถ้าแก่กิจการช่วงนี้คึกคักนัก งดงามไม่ใช่น้อย เรียกว่าอะไรกันเนี่ย ขณะทุกคนกำลังตื่นเต้น เหยาซือหยานกล่าวคำอย่างถูกจังหวะ นี่คือโทรศัพท์วิเศษ คิดเสียว่ามันเป็นอาวุธวิญญาณที่พิเศษก็ได้ อาวุธวิญญาณไม่คล้ายใช้อาวุธเท่าใดนัก โจฮู่เหม่อมอง หากคิดอยากได้อาวุธจริงๆ เช่นนั้นไปมิติขายอาวุธแล้ว เว่ยฉิงจูมองของโจฮู่ รูปลักษณ์ทรงคุณค่าของโทรศัพท์วิเศษ กล่าวได้ว่าโดนใจสตรีทั้งสาม ตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง แนะนำใช้งานโทรศัพท์วิเศษ โจฮู่หัวเราะอยู่หลายครั้งโดยไม่ปฏิเสธ บนชั้นวางมีคำอธิบายอยู่ ราคาก็ไม่ใช่แพงมาก เหยาซือหยานเผยยิ้ม รับทราบ พี่ซือหยานขอตัวพวกเราไปรับชมก่อนแล้ว เว่ยฉิงจูยิ้มรับ แต่ละคนต่างเดินเข้าไปมุมดู หนึ่งร้อยผลึกวิญญาณ ราคานี้ยังจ่ายได้ไหวอยู่ รับชมคำอธิบายของโทรศัพท์วิเศษโจฮู้จึงเผยยิ้มกล่าวออก แต่ไม่ทราบว่ามันใช้งานยังไง คงต้องถามพี่ซือหยานอีกที เว่ยฉิงจูคว้าโทรศัพท์วิเศษขึ้นมาไว้พลางรับชมอย่างพึงพอใจ หลังจ่ายผลึกวิญญาณเรียบร้อย แต่ละคนจึงสอบถามถึงวิธีการใช้งาน จากเหยาซือหยาน เหยาซือหยานจึงบอกกล่าวทุกรายละเอียด ลั่วฉวนที่นอนอาบแดดอยู่กำลังรับชมเรื่องราวพลางคิดในใจ วิธีการใช้งานโทรศัพท์วิเศษสมควรต้องเขียนรายละเอียดเอาไว้ในกระดานและแขวนบนผนังเสียที ลูกค้าแต่ละคนที่ซื้อต่างต้องให้เหยาซือหยานคอยชี้แนะ และขณะคิดอยู่นี้เองที่โทรศัพท์วิเศษของเขาเผยเสียงดังหลายครั้ง ไม่ต้องนำออกมารับชมก็ทราบว่ากลุ่มคนกดติดตามเขา ลั่วฉวนค่อยรู้สึกว่าการติดตามตนเองกลายเป็นสิ่งที่ลูกค้าทุกคนจะกระทำหลังซื้อโทรศัพท์วิเศษ กล่าวไปแล้ว ดาวน์โหลดกระดานสนทนาจะต้องจ่ายผลึกวิญญาณด้วย เรื่องนี้เกินคาดไม่น้อย โจฮู้เผยยิ้มขื่นขมยามกล่าวถึงเรื่องนี้ พูดเหมือนว่าไม่รู้จักเถ้าแก่ หลินหวานฉวงเผยยิ้ม เรื่องปกติจะตาย กล่าวไปแล้ว ภายหน้าจะมีแอปพลิเคชันให้ใช้งานเพิ่มกระมัง จางอี้ที่เงียบมาตลอดโดยกล่าวถามขึ้นมา แอปพลิเคชันใหม่จะปรากฏอีกครั้งในภายหน้า เสียงราบเรียบดังจากหน้าประตูร้าน วิเศษแล้ว แต่ละคนต่างเผยยิ้มกันออกมา พูดถึงเรื่องนี้กระดานสนทนามีไว้ทำอะไรกัน นี่ยังสงสัยไม่หาย โจฮู้ลองเล่นโทรศัพท์วิเศษไปพลางพูดกล่าว ข้าเองก็ยังคงไม่เข้าใจ เอาเป็นว่า เว่ยฉิงจูมองทางลั่วฉวนก่อนจะกล่าว สอบถามเถ้าแก่เป็นไร อืม ไม่ดีกว่า หลังครุ่นคิดโจฮู้ปฏิเสธความเห็นเว่ยฉิงจู สอบถามเถ้าแก่กับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ ไม่ถามจะดีกว่า ผ่านไปครู่ กลุ่มคนจึงค่อยเลือกที่นั่งก่อนจะเริ่มเล่นเกมประจำวัน ลั่วฉวนกำลังครุ่นคิด ไม่ช้าเขาจึงตัดสินใจได้ เวลาผัน เวลาผันผ่านเพียงพริบตาหนึ่งวันทำการผ่านพ้น ขณะตะวันใกล้ตกดิน มวลเมฆบนฟากฟ้าเป็นสีแดง เส้นขอบฟ้าคล้ายถูกเผาไหม้สวยงดงาม ลั่วฉวนลุกขึ้นเก็บเก้าอี้นอนยาว และจึงกลับเข้าไปในร้าน เวลานี้ในร้านไม่มีลูกค้าแล้ว ซือหยานไปชั้นบนนำกระดานลงมาด้วย ลั่วฉวนบอกกล่าวต่อเหยาซือหยาน กระดาน แม้สงสัยเล็กน้อยว่าลั่วฉวนคิดทำอะไร แต่ในเมื่อเถ้าแก่ออกปาก เช่นนั้นก็ทำตาม ไม่ช้าเหยาซือหยานจึงเดินกลับมาพร้อมกระดานในมือ เถ้าแก่คิดจะทำอะไรหรือ เหยาซือหยานเอ่ยถาม ด้วยรับกระดานจากมือเหยาซือหยาน ลั่วฉวนจึงเขียนลงไปพลาง กล่าวอธิบาย วิธีการใช้งานโทรศัพท์วิเศษ โอ้ อ๋อ เหยาซือหยานพยักหน้ารับความอบอุ่นปรากฏขึ้นในใจของนาง ไม่ช้าข้อความมากมายจึงถูกเขียนลงบนกระดานน้อย วิธีใช้งานโทรศัพท์วิเศษหลังทำการซื้อแล้วก่อนอื่นคือเปิดใช้งาน ข้อบ่งชี้โทรศัพท์วิเศษสามารถซื้อ และใช้งานได้คนละหนึ่งเครื่องเท่านั้น